สวัสดีครับร้านกอนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนานนานแล้วแต่ก็คลิปสั้นๆนะ One Star นะครับ One Star One Star Pro One Star Pro กับ One Star 95 นะครับอ๋อโทษที One Star Pro กับ 95 นะครับตอนนี้ที่ขายกันก็เป็นตัว Pro นะครับ 95 เนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะครับแต่ไม่รู้ว่า จะผลิตอีกหรือเปล่านะครับอาจจะหมดแล้วหมดเลยหรือเปล่าอันนี้บริษัทจะไม่แจ้งมานะตอนนี้ก็จะมี สีดำสีเทา สีเหลืองสีเขียวสีตอนนี้มี4สีนะก็อาจจะมีสีใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับส่วน One Star Pro เนี่ย One Star Pro One Star Pro เนี่ยก็ สีดำสีเหลือง สีชมพูแต่ก็เก่าแล้ว มีสีดำสีเดียวที่ผลิตตลอดนะครับสีอื่นก็ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับอ่ะก็จะมาให้ดูว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับคือทุกรุ่นเนี่ยมันคล้ายกันนะครับ มันก็เหมือนแวนอะแวนมีทั้งหมดประมาณ5รุ่นใช่ไหม กล่องไม่เหมือนกันนะครับกล่อง One Star Pro นะครับตัว Pro จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Pro ตระกูล KRON นะครับ อันนี้เป็น95นะครับ95จะเป็นกล่องธรรมดาเลยนะครับกล่องธรรมดาเลยนะครับ อ่ะ นะ ประมาณนี้ข้างล่าง Pro นะครับกล่อง Pro จะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าอันนี้เบอร์อะไรเบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์9นะครับ เบอร์เดียวกันแต่กล่องใหญ่กว่านะครับข้างบนจะเป็นตัว95ตัวใหม่นะครับ One Star นะครับ One Star นะครับ ตัวนี้เป็นหนังกลับเหมือนกันนะครับแต่ดูถ้าเกิดว่าลูกค้าดูไม่เป็นก็คือดูไม่ออกนะครับก็เข้าใจนะครับอ่ะ ผมแนะนำก่อนนะครับ 99% นะครับแท้ปลอมดูที่เบอร์รองเท้านะครับดูตัวแรกนะครับ 8.5 เท่ากับ 42 9.5 เท่ากับ 43 อันนี้คือของปลอมนะครับ 95% ผมแค่พูดไว้นะที่ขายในไทยนะครับที่ขายในไทยนะ เบอร์ตัวแรกจะไม่เป็นจุด5นะครับจำเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ของปลอมเนี่ย2รุ่นนี้ของปลอมผมยังไม่เห็นมีขายนะครับของแท้ของปลอม บางอย่างแบบมันจะไม่เหมือนกันของปลอมจะมีแบบที่มากกว่าของแท้นะครับ2รุ่นนี้ของปลอมผมยังไม่เห็นนะครับ เพราะของปลอมมันจะเป็นรุ่นเก่าไอ้ตูด Made in Japan ดำๆอ่ะอันนั้นนะคือของปลอมนะครับ ประมาณนี้นะ แท้ปลอมเดี๋ยวคุยกันยาวนะครับแต่คือผมบอกเอาไว้ว่า ตอนนี้เดือน9 2568นะครับผม2รุ่นนี้ผมยังไม่เห็นของปลอมขายนะของปลอมจะเป็นแบบอื่นเลยที่ไม่เหมือนของแท้นะครับง่ายๆนะ ก็มาดูกันนะครับ เมื่อกี้กล่องนะครับ กล่องคนละสีนะ ดูที่หัวก่อน เริ่มต้นที่หัวนะครับ หัวตัวนี้ 95 ตัวนี้ Pro นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นดาวเหมือนรุ่นเก่าๆ เหมือนพวก Made in Japan นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นพวกหัว All Star ทั่วไปนะครับ <coughs> หนังกลับเหมือนกันนะครับ หนังเหมือนกันแต่คือหนังอาจดูตัวจริงเนี่ยมันไม่ใช่หนังตัวเดียวกัน แต่มันก็เหมือนผ้า canvas มีหลายเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้หนังจะคล้ายๆกันนะครับ แต่คือคนละเบอร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูข้างๆนะครับ ข้างล่าง 95 ข้างบน Pro นะครับ มันก็เส้นสายใกล้ๆเคียงกันเนี่ยนะครับ เส้นสายใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่คือขีดมันไม่เหมือนกันเห็นไหมขีดตัวนี้ 95 ตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวคลาสสิกนะครับ ขีดจะเป็นขีดเฉียงแบบนี้ แต่อันนี้ขีดจะไปอยู่ข้างหน้าแทน เฉียงไปข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ ตัวดาวข้างในนะครับ ตัวดาวข้างใน ตัวนี้ตัว Pro นะครับ ตัว Pro จะเป็นหนังเรียบๆหนังเรียบๆนะครับ ตัว 95 จะเป็นหนังแบบคล้ายๆเบาะรถยนต์นะครับ หยักๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ตัว Pro นะครับ ตัว Pro จะมีคำว่า KRON นะครับ มันอยู่ในตระกูล KRON นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ข้างในไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เอานี้ก่อน ตัว Pro นะครับ ตัว Pro soft ถอดได้นะครับ soft ถอดได้นะครับ <coughs> จะเป็น soft ยางที่นิ่มเบานะครับ นิ่มเบาหนึบนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆมันเป็นเหมือนพื้น All Star มันถอดได้เหมือนกัน แต่คือเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟมเลยนะครับ เป็นโฟมธรรมดาเลยนะครับ อันนี้ Pro โทษที อันนี้ Pro อันนี้ 95 นะครับ โทษทีนะ อันนี้ Pro นะครับ Pro 95 นะครับ body นะครับ body เนี่ย 95 Pro นะครับ Pro จะเรียวแหลมกว่านะครับ ตัวนี้จะดูถึกกว่านะครับ อันนี้เบอร์เดียวกันเลย เบอร์เดียวกันเลยอ๋อโอเค เบอร์เดียวกันเลยนะครับ <coughs> ตัวเนี้ยมันจะบวมๆกว่า ลูกค้าดูข้างหน้าที่หัวเห็นไหม มันจะบวมๆกว่า ใส่สบายกว่า ตัวเนี้ยใส่สบายกว่า ตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่านะครับ มันจะเรียวแหลมนะครับ มันจะเรียวแหลมนะครับ เหมือนกับแวนอะแวน Pro แวน Pro ที่ soft ถอดได้กับตัวคลาสสิก คลาสสิกข้างในกว้างกว่า ตัว Pro ตัว Pro Vans เนี่ยจะข้างในจะเล็กกว่าจะเรียวกว่านะครับ ประมาณนี้มันคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็พื้นก็คล้ายๆกันแหละแค่คนละสีเท่านั้นเองนะครับ พื้น All Star ทั่วไปแต่แค่คนละสีนะครับ อันนี้ 95 อันนี้ Pro นะครับ ผมย้ำนะครับ 2 รุ่นนี้ผมยังไม่เห็นของปลอมขายนะครับ ของปลอมจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับไอ้พวกตูดดำๆ Made in Japan นะครับ ขาย 900 อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะ ตัว Pro นะครับ ตัว Pro มีเชือกแถมให้ 2 สีนะครับ สีดำกับสีขาวนะครับ สีดำก็อยู่ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้ให้ สีดำตรงปลายเชือกจะมีคำว่า KRON นะครับ เห็นไหม จะมีคำว่า KRON นะครับ เฉพาะสีดำนะสีขาวไม่มีนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ของปลอมยังไม่มีขายนะ ทั้งสองรุ่นนะครับ ตัว 95 มีเชือกอันเดียวนะครับ เชือกหนา เชือกถักธรรมดา เชือกถักทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับอ๋อส้น 95 Pro นะครับ ตัว Pro เนี่ยจะอยู่ในตระกูล KRON มันเลยปั๊มคำว่า KRON เยอะๆนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ในตระกูล KRON นะครับ ก็จะมีปั๊มคำว่า KRON นะครับ แล้วก็ที่พื้นนะครับก็มีนะครับ ที่เชือกก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น All Star Converse All Star แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวใหม่ 95 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีแค่คร่าวๆแค่นี้ประมาณนี้นะครับ ก็ body เนี่ย อันนี้คือเบอร์เดียวกันเลยนะ ลูกค้าผมไม่รู้ลูกค้าเห็นหรือเปล่า body 95 อันนี้คือ 95 เชือกขาวคือ Pro นะครับ Pro มีเชือกสองสีนะ มันจะ body 95 มันจะดูกว้างๆกว่าข้างหน้านะ เห็นไหมนี่คือเบอร์เดียวกันนะครับ ตรงช่วงเนี้ย ตรงช่วงบีบหน้าเท้าเนี่ย ไอตัว 95 เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ ในเบอร์เดียวกันนะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ลูกค้าไม่มีอะไรมากก็ตัวนี้ผลิตเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลิกผลิตแล้วมาผลิตตัวนี้ต่อหรือเปล่า อันนี้บริษัทยังไม่แจ้งและตัวนี้ตอนนี้ของก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะผลิตอีกหรือเปล่านะครับ แต่สีอื่นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ สังเกตนะ 95 95 เฉียงไปข้างหน้านะครับ ตรงคู่นี้นะ เฉียงไปข้างหน้า ส่วน Pro เฉียงมาข้างหลังนะครับ ประมาณนี้ ใครสนใจรุ่นไหนก็สั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ 9 2990 นะครับ 2990 นะครับ เรื่องประเทศอีกเหมือนกันนะครับ อยู่ที่บริษัทนะครับ บริษัทนำเข้ามานะครับ ตัวนี้ 2,790 บาทนะครับ ก็สมมุติว่า ผลิตตลอดใช่ไหมเดือนนี้เวียดนามเดือนหน้าของหมดบริษัทจะเอาจีนหรือเวียดนามมาอันนี้ เราไม่ทราบนะครับต้องรอดูบริษัทนะครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันจีนเวียดนามก็อยู่ประมาณนี้นะครับจีนเวียดนามจีนเวียดนามนะครับอยู่ประมาณนี้อ่ะร้านกรนะครับเงี้ยผมฝากด้วย ร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับก็มาดูที่ร้านได้เลยนะครับร้านกรนะครับสวัสดีครับ